สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาล่า T-Rex กันนะครับ เดี๋ยวเลื่อนไปหา T-Rex ก่อนนะครับ ดูจากในแผนที่ตอนนี้ไม่มีนะครับ เดี๋ยวเราลองเดินไปกลางๆนะครับ อ่าเดี๋ยวเราลองกดเรียก T-Rex ดูนะครับ อ่าเห็นแล้วครับ อ่าอยู่ข้างบนนะครับ เดี๋ยวเราจะวิ่งขึ้นไปหา T-Rex นะครับ อันนี้ไม่ใช่นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นไอ้รุ่นรองลงมาจาก T-Rex นะครับ อ่าตอนนี้เห็นจุดในแผนที่แล้วนะครับ สีเหลืองๆนะครับ จะเป็น T-Rex อยู่ เราต้องอ้อมขึ้นไปนะครับ เราต้องพยายามขึ้นที่สูงไว้นะครับ เพราะว่า T-Rex มันจะได้ขึ้นมาหาเราไม่ได้นะครับ อ่าแล้วผมลองมองแป๊บนึง ทีเร็กอยู่ไหนว่าชึบชึบอยู่ไหมน่าจะอยู่หลังก้อนหินก้อนนี้นะครับอ่าเห็นแล้วนะครับ ระยะหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับ อย่างนี้ยิงได้นะครับ เปี้ยงไปนะครับ โดนหัวเต็มๆนะครับ ไม่ตายซ้ำเรียบร้อยนะครับ สองนัดตายนะครับ ระยะหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร รู้สึกว่าจะมีลูกน้องมันมาป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้ด้วยนะครับ ต้องสอยลูกน้องไปด้วย โอ้โหลูกน้องก็อึดเหมือนกันนะครับ สองนัดเหมือนกัน มาอีกตัวหนึ่งแล้วนะครับ สองนัด สองนัดตาย อ่า ดูในแผนที่แล้วไม่มีตัวไหนแล้ว เราก็ไปเก็บซากได้นะครับ ที่เรายิงไปเป็นปืนยาสลบนะครับ มันจะยังหายใจอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปเก็บทีเล็กต่อนะครับ วันนี้เป็นอันว่าภารกิจเสร็จสิ้นนะครับ ได้ตัวทีเล็กมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรา เรียกยานมารับดีกว่านะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยววิ่งขึ้นยานนะครับ วันนี้ก็น่าจะจบภารกิจเพียงเท่านี้นะครับ ในการล่าทีเร็กซ์ของเรานะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ